พาสไม่ใช่ภาษีติดปาก สุราก้าวหน้าอันนี้เป็นชื่อเล่นเป็นฉายาแต่จริงๆก็คือเป็นพรบสรรพสามิตที่พรรคก้าวไกลเสนอ
ค่ะ
ตามความคาดหมายเพียงแต่ว่ามันตื่นเต้นหน่อยเพราะอะไร
ค่ะ
เสียงมันหวุดหวิด หลังจากที่รัฐบาล ออกประกาศกฎกระทรวงฉบับใหม่เรื่องการปลดล็อกสุรากับสุรากลั่นกับเบียร์ใช่ไหม ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ ภาษีสรรพสามิตหรือสุราก้าวหน้าเข้าสภาของก้าวไกล คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลบัญชีรายชื่อบอกกฎกระทรวงที่ครม.เพิ่งออกแค่เปลี่ยนล็อก ไม่ใช่การปลดล็อก เปลี่ยนล็อกจากล็อกเก่าไปล็อกใหม่
ยังคุมการผลิตอยู่มีปีศาจอยู่ในรายละเอียดค่ะ มีการบังคับให้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเป็นบริษัททั้งที่มันไม่จำเป็นมันไม่ได้ช่วยปลดปล่อยศักยภาพผู้ประกอบการที่เป็นคนไทยที่จะผลิตรวมไปถึงวัตถุดิบหรือทลายทุนผูกขาดมันเป็นกฎหมายหยุมหยิมอาจจะถูกขูดรีดด้วยซ้ำไปคุณพิธาบอกอย่างนั้นนะคะ
ต่างจากพรบสรรพสามิตที่พรรคก้าวไกลอ้างว่าไม่จำกัดแรงม้ากำลังการผลิตป้องกันการถูกรีดไถ คือกำลังกล่าวหาว่ากฎกระทรวงที่ออกมาล่าสุดจะเป็นการทำให้เกิดการรีดไถซะด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ยิ่งขออนุญาตผลิตสุราขออนุญาตยากเปิดโอกาสให้ดุลพินิจของราชการโอ้กล่าวหาดูเดือดรีดไถประชาชน รัฐบาลอ้างกลัวเหล้าเถื่อนแต่สิ่งที่เถื่อนไม่ใช่เหล้าแต่คือการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่รีดไถผู้ประกอบการ ขณะเดียวกันเพื่อไทยก็ในทิศทางเดียวกันน้องไบรท์จุลพันธ์อมรวิวัฒน์เชียงใหม่เพื่อไทยบอก
แปลกใจมากที่กฎกระทรวงออกมาอย่างเร่งด่วนค่ะจริงๆร่างพรบสุราก้าวหน้าเนี่ยอยากให้ทิศทางเปิดเสรีสุราเป็นธรรมไม่ถูกผูกขาดจะไปหวังพึ่งเฉพาะกฎกระทรวงเนี่ยไม่ได้มันไม่สามารถยืนยันได้ว่าวันพรุ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรอีกหรือเปล่าถ้าออกเป็นพรบมันจะแน่นอนกว่า
ลงมติครับท่านผู้ชมครับ กฎหมายฉบับนี้มีแค่7มาตรากฎหมายสั้นๆวาระ2วาระ3ถูกไหม
ค่ะ
วาระ2ก็ว่ากันไปเรียบร้อยเสียงข้างมากว่าแบบไหนเอาแบบไหนคือทีละมาตราพอวาระ3ลงมติ177ต่อ174คือตก177ต่อ174คือไม่เอาอ่ะ นั่นก็แปลว่ายังไง ชนะกัน3เสียงไม่ลงคะแนน4แล้วกลายเป็นประเด็นที่พรรคก้าวไกลฮึด ขอใช้สิทธิ์คะแนนต่างกันไม่เกิน25เสียงขอนับคะแนนใหม่ แล้วก็เถียงกันต่อว่านับกันแบบเดิมหรือนับกันแบบขานชื่อ น้องไบรท์
ค่ะ ค่ะ
เสียบบัตรหรือขานชื่อ
อืม
สุดท้าย ขานชื่อ
ค่ะ
ใช้เวลาอีกพอสมควร และปรากฏว่าโอ้โห ชลมุน เราไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกันครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตาดูนะสุดท้าย มติออกมาน้องไบรท์ 196ไม่เห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้
เห็นด้วย 194 เฉียดกันไปแค่ 2 เสียงอะค่ะ
งดออกเสียง
ค่ะ
15นี่ ชนะกัน2เสียงคือไม่เอา ตกไปครับ ยกตัวอย่างขึ้นให้ดูหน้าจอผมไม่อ่านชื่อสสรัฐบาลแน่นอนว่าทิศทางก็คือไม่เอาถูกไหม ตามที่มีการพูดจากันในที่ประชุมครม.เห็นว่าเรียกแกนนำไปคุยกัน แต่ไม่หลุดออกไปนะ เป็นต้นไม่มีประชาธิปัตย์มีเศรษฐกิจไทยมีชาติพัฒนากล้า เอาเป็นว่าท่านผู้ชมดูหน้าจอแต่ที่ผมจะบอกต่อก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แถลงหลังจากที่สภาไม่ผ่านระบุ ถือว่าเดินเรื่องนี้มาไกลเสียดายแต่ไม่เสียใจ ขอบคุณเพื่อนสสทีมงานและประชาชนที่สนับสนุนรวมถึงสมาคมและเกษตรกร เมื่อยังไม่สามารถปลดล็อกความเหลื่อมล้ำความยุติธรรมในระบบอุตสาหกรรม เชื่อมั่นว่า ครั้งนี้ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงในรัฐสภา เจอกันเลือกตั้ง
อืม
ให้ประชาชนมาตัดสิน นี่คุณพิธาว่าอย่างนั้น
ขอยืนยันว่าเสียดายแต่ไม่เสียใจนะครับยังเข้มแข็งแล้วก็พร้อมที่จะทำงานต่อเพื่อพี่น้องประชาชนให้กว้างขึ้นนะครับลึกขึ้นแล้วก็ครอบคลุมมากขึ้นด้วยครับถึงแม้ว่าวันนี้นะครับเรายังไม่สามารถที่จะปลดล็อกนะครับความเหลื่อมล้ำความอยุติธรรมในอุตสาหกรรมเค้าโครงเศรษฐกิจไทยได้เนี่ยแต่ผมเชื่อว่ามันก็สามารถที่จะปักหมุดในระดับหนึ่งนะครับในการที่ เป็นจุดยืนของพรรคก้าวไกลมาตั้งแต่อนาคตใหม่ในการที่จะทลายทุนผูกขาดนะครับและในเมื่อสสไม่โหวตให้ประชาชนนะครับประชาชนก็ควรที่จะโหวตในสิ่งที่ถ้าท่านชอบในนโยบายแบบนี้ถ้าท่านชอบในนโยบายเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยก็ขอให้เลือกพรรคที่สนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับพรบสุราก้าวหน้าแล้วก็การทลายทุนผูกขาดและในที่สุดก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ปรับเค้าโครงเศรษฐกิจนะครับระบบทุนนิยมไทยใหม่
ท่านผู้ชมฮะ ขณะเดียวกันคุณพิธาเนี่ยตอนอภิปรายมันมีมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะ คือคุณพิธาอ้างอิงไปถึงประเด็นเรื่องศักยภาพของประเทศ คือถ้าเกิดสามารถที่จะปลดล็อกให้เป็นรายย่อยจริงๆไม่ต้องไปขออนุญาตคือเหมือนเปลี่ยนล็อกใหม่ไปล็อกใหม่เปลี่ยนล็อกเก่าไปล็อกใหม่ มันจะเกิดกรณีเหมือนในต่างประเทศเราไปไหน ผมบังเอิญไม่ค่อยไปไม่เคยไป
ค่ะ
ก็ประมาณว่ามันจะมีเหล้าท้องถิ่น1 2 3 4 5กลายเป็นลักษณะเหมือนโอท็อปอ่ะน้องไบรท์
ค่ะ
สุดท้าย เท่าพิภพซึ่งเป็นคนผลักดันกฎหมายเรื่องนี้ เจ้าตัวเมื่อวานนี้เท่าพิภพลิ้มจิตรกรบอกสั้นๆน้องไบรท์ อ่ะ ขอโทษพี่น้องประชาชนที่ผลักดันไม่สำเร็จ ก็จะกลับไปทบทวนตัวเองก็แล้วกันแล้วถ้าเลือกพรรคก้าวไกลมาครั้งหน้าไม่แก้ครบสรรพสามิตละ ออกกฎกระทรวงใหม่เลย
ใช่ค่ะ
ปลดล็อกเลย
แล้วคุณเท่าพิภพก็บอกว่ายอมรับว่าเสียเหลี่ยมการเมืองผู้เฒ่าทางการเมืองที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาล
ใครนมกันทั้งนั้นในทำเนียบ